ครับผมเรามาชมกันยาวๆเลยครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวปนทรายนะครับ รถต้องแมคโครต้องขึ้นไปลูบทางให้นะครับ เพราะว่ามันปิ้น นะครับคันนี้เราติดตั้งแผ่น PE เสร็จไปเมื่อเช้านี้นะครับ เป็นวิกเตอร์ป้ายแดงเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ป้ายเลย เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันวิดีโอนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะครับผม ดูลักษณะดินเหนียวเลยนะครับ เถ้าแก่บอกว่า รถ สั่งมา มาวิ่งได้ 3 วันนะครับดำไม่ลงเลยก็เลยต้องจอดรอแผ่น PE นะครับโอ้โหก็กว่าจะมาติดตั้งได้ก็เป็นเวลาเกือบอาทิตย์เลย โอเค เดี๋ยวเรามาชมคลิปกันยาวๆเลยนะครับผม ชมคลิปกันยาวๆเลยนะครับ ดูดินนะครับ ดูลักษณะดินนะครับ เหนียวมากๆนะครับ เหนียวมากๆเลยนะครับ <laughs> วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผม นี่ครับผลงานของแผ่น PE นะครับ ยกแล้วค่อยๆเดินออกนะครับ ไม่ต้องไปกระแทกนะครับผม โอเคครับผมขอขอบคุณมากๆสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ไม่ต้องไปตบนะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ